สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกัน คลิปนี้ผมจะ มาฟันธงเลขเด่น3ตัว2ตัวบนครับงวดประจำวันที่1ตุลาคม 2564 จาก เลขสูตรครับที่ผมจะ สรุปเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยที่ได้ลงคลิปไปให้กับสมาชิก ดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจครับที่ผมสรุปนะครับจับคู่เด่น3ตัว2ตัวบนให้กับสมาชิกดู ในชุดฟันธงนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุปเลขเด่น หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจับคู่เด่น3ตัว2ตัวบนเพื่อหาเลขเด่น ชุดฟันธงเป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้สติพิจารณญาณ ในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับจากเลขสูตรที่ผมได้ สรุปชุดสูตรนะครับในเลขปักหลักครับมาดูเล่นด้านหลักร้อยครับ หลักร้อยนะครับได้เลขเด่นอยู่ที่2ตัวครับ2ตัวเลขสูตรที่มาจากเลขปักหลักครับ เลขปักหลักหลักร้อยนะครับที่ผมได้ลงคลิปให้สมาชิกได้ดูเป็นแนวทางครับในตำแหน่งปักหลักร้อยชน6สูตร6สูตรจะได้เลขเด่นอยู่ที่2ตัวครับที่ชนกัน2ตัวก็มี2กับ3ครับแล้ว2และ3เป็นเลขเด่นประจำหลักร้อยครับ และหลัก10ครับหลัก10นะครับจากเลขสูตรที่คำนวณเลขปักหลัก10ครับ ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ3ตัวครับ190ครับ190มาดูเลขปักหลักครับที่ผมได้ลงคลิปไปนะครับ190นะครับ3ตัวนะครับ ด้านเลขปักหลัก10บนนะครับจากสรุปเลขสูตร5สูตรชนกันครับ5สูตรชนกัน ได้เลขเด่นอยู่ที่3ตัวครับ190ครับ190นะครับนี่คือ เลขสูตรหลัก10นะครับและหลักหน่วยครับ หลักหน่วยจากการสรุปเลขปักหลักหน่วยครับปักหลักหน่วย ทั้งหมดมีด้วยกัน6สูตรครับใน6สูตรนี้สรุปเลขเด่นชน6สูตรจะมีเลขเด่นชนกันอยู่ที่4ตัวครับ6 7 8 9ครับ6 7 8 9เป็นเลขเด่น หลักหน่วยครับด้านหลักหน่วยครับ6 7 8 9ครับ6 7 8 9นี่คือเลขสูตรนะครับ ที่ผมได้สรุปเลขเด่นเลขปักหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วย เลขท้าย3ตัวนะครับงวดประจำวันที่1ตุลาคมได้ลงคลิปให้สมาชิกดูไปก่อนนะครับผมนำเลข เด่นปักหลักครับจะมาจับคู่ชุด3ตัว2ตัวบนมาดูกันต่อนะครับ ผมจะนำเลข หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยชนกับเลขสูตรนะครับเลขเด่นมาครบ3ตัวบนครับ เลขเด่นมาครบ3ตัวบนนะครับก็จะมีเลข1เลข2เลข3เลข4เลข5เลข8เลข0ครับ1 2 3 4 5 8 0นะครับที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้ได้มาจากเลขนะครับซึ่งผมได้ลงคลิปไปในหวยวันศุกร์ครับ หวยวันศุกร์งวดวันที่1ตุลาคมครับจากสูตรที่คำนวณนะครับได้เลขเด่นนะครับในสูตรวิธีการคิดการคำนวณผมก็ได้ลงคลิปวิธีการไปแล้วนะครับสูตรที่ได้เลขกลุ่มนี้ครับ ได้เลข1เลข2เลข3เลข4เลข5เลข8เลข0ครับในกลุ่มนี้มา ได้ทั้ง3ตัวบนนะครับมาได้ทั้ง3ตัวบนจากเลขสูตรที่คำนวณตามสถิติย้อนหลังนะครับเดินติดต่อเนื่องกันมาหลายงวดครับในกลุ่มนี้ครับจะมีด้วยกันอยู่ที่7ตัวนะครับ1 2 3 4 5 6 7ครับ1 2 3 4 5 8 0นะครับในกลุ่มนี้ครับนี่คือเลขสูตรครับที่ผมได้ลงคลิปไปนะครับผมจะนำเลขกลุ่มนี้ครับไปชนกับเลขหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับมาดูด้านหลักร้อยครับ2ตัวครับ2กับ3ครับ2กับ3ถ้าชนกันก็จะได้2กับ3ครับ2กับ3นะครับ2และ3ครับชนครับส่วนหลัก10ครับ190ครับ190ถ้าชนในกลุ่มนี้จะได้เลข1กับเลข0ครับเลข9ไม่มีครับไม่มีเลข9ครับชน2ตัวครับ1กับ0เท่านั้นครับ1และ0ครับด้านหลักหน่วยครับ หลักหน่วย4ตัวครับ6 7 8 9ครับ6 7 8 9 4ตัวนี้ ใน4ตัวนี้ครับ6ไม่ชนครับ7ไม่ชนครับ9ไม่ชนครับชนที่เลข8ตัวเดียวครับ ชนเลข8ตัวเดียวครับผมก็ดึงเลข8มาวางหลักหน่วยตัวเดียวครับเน้นที่เลข8เลยครับวางหลักหน่วยตัวเดียวเน้นเลข8ครับผมจะนำเลข หลัก10และหลักหน่วยครับ10หลัก10หลักหน่วยคือ1กับ0ครับนำมาจับคู่กับหลักหน่วยตัวเดียวครับเลข8ครับจะได้ชุด2ตัวบนครับในชุด2ตัวบนชุดฟันธงครับ1กับ0วางหลัก10นะครับจับคู่กับหลักหน่วยตัวเดียวเน้นที่เลข8ครับก็จะได้เลขชุด2ตัวบนดังนี้ครับชุด2ตัวบนครับจะได้18และ08ครับ1808 2ชุดเท่านั้นครับ ในชุด2ตัวมีด้วยกัน2ชุดครับ18และ08ครับก็ต้องมาลุ้นกันครับ ใน2ชุดนี้จะเดินหรือไม่ครับจะเดินตามสูตรคำนวณหรือไม่ครับนี่คือข้อมูลแนวทางเลขท้าย2ตัวนะครับ2ตัวบนในชุดฟันธงครับในชุดฟันธงที่ผมสรุปเลขเด่นนะครับ ผมจะนำเลขหลักร้อยครับ2ตัวครับ2กับ3ครับนำมาจับคู่กับหลักหน่วย หลักนำมาจับคู่กับชุด2ตัว2ชุดครับ18และ08ครับจะได้ชุด3ตัวบน ดังนี้ครับในชุด3ตัวบนครับ2วางหลักร้อยจับคู่กับชุดเด่น2ตัวบน4 2ชุดนะครับจะได้218 208ครับ218 208 3วางหลักร้อยนำมาจับคู่กับชุด2ตัว2ชุดนะครับ2ตัวบน2ชุดจะได้ 318 และ 308 ครับ นี่คือชุด 3 ตัวบนชุดตรงๆครับมีด้วยกันทั้งหมด 4 ชุดครับเทียบสูตรนะชนสูตรนะ มีด้วยกันทั้งหมด 4 ชุดใน 4 ชุดนี้ครับ ใน 4 ชุดนี้ผมสรุปชุดเด่นชุดเน้นให้กับสมาชิกดูครับ ใน 4 ชุดคือ 218 และ 208 ครับแล้วก็ 318 308 ครับ ในชุดเด่นชุดเน้นครับผมเน้นไปที่นะครับผมเน้นไปที่ 318 ครับเน้นไปที่ 318 ครับระหว่าง 318 ครับนี่คือข้อมูลครับ และชุดรองครับผมเน้นที่ 218 ครับ 218 ครับชุดรองครับนี่คือข้อมูล แนวทางเลขท้าย 3 ตัวบนในชุดฟันธงนะครับก็ต้องมาลุ้นกันครับ ในชุด 3 ตัวบนจากการสรุปจับคู่ได้ 4 ชุดครับได้ 4 ชุดตรงๆครับชุดเน้นก็คือเน้นไปที่ 318 ครับชุดรอง 218 ครับนี่คือข้อมูลเลขท้าย 3 ตัวบน ชุดเด่นและรองครับในตำแหน่งเลขท้าย 2 ตัวบนครับจับคู่แล้วได้ 2 ชุดครับ ได้ 2 ชุดมี 18 และ 08 ต้องมาลุ้นกันนะครับจะมาหรือไม่ครับ 18 นี่จะเดินหรือไม่ครับ หรือจะมาที่ 08 ครับเน้น 18 ครับเน้นชุดเด่น 18 ชุดรองไปที่ 08 ครับส่วนแนวทางเลขตัวเดียวครับดึงเลข 8 ครับดึงเลข 8 น่าจะอยู่ในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ ตำแหน่งหลักหน่วยนี่ไม่น่าจะหลุดครับในตำแหน่งหลักหน่วย 4 ตัวครับ 6 7 8 9 ครับ 6 7 8 9 นะครับที่ชนสูตรในกลุ่มนี้นะครับชนสูตรในกลุ่มนี้มาครบ 3 ตัวบนได้เลข 8 ตัวเดียว เลข 8 ตัวเดียวก็จะมาตำแหน่งหลักร้อยหลักหน่วยครับในตำแหน่งหลักหน่วยถ้าไปเทียบกับสูตรที่ลงคลิปไปในหวยวันศุกร์นะครับ ในหวยวันศุกร์ที่ผมได้ลงคลิปไปให้กับสมาชิกได้ดูนะครับหวยวันศุกร์ได้เลขเด่นนะครับ เลขเด่นมาย้อนดูกันสักหน่อยครับสรุปเลขสูตรนะครับสูตร 10 หน่วยครับเลขเด่น นะครับที่เทียบชนกันเลยครับเทียบชนสูตรกันแล้วนะครับเด่นชนเด่นอยู่ที่3กับ8ครับ ชน3กับ8ครับชน3กับ8ในสูตรนี้ครับชน3กับ8ได้เลขเด่น3กับ8นะครับแต่ผมเน้นที่เลข8ครับเน้นที่เลข8ที่ได้ลงคลิปไปนะครับที่งวดก่อนนะครับ ลงคลิปไปสรุปจับคู่นะครับ1 3 1 8 3 1 3 8ชุดเด่นนะครับในชุด3ตัวผมเน้นไปที่2 1 8 3 1 8ครับแต่ผมเน้น218ครับ และลอง318ครับเน้นเด่น218และวิ่ง8ครับที่ลงคลิปไปนะครับในงวดในหวยวันศุกร์ครับที่ผมได้สรุปไปนะครับมาเทียบกันแล้วครับระหว่างเลขเด่นนะครับ ระหว่างเลขเด่นชุด3ตัวครับ218และ318ครับความน่าจะเป็นครับความน่าจะเป็นน่าจะมาที่318มากกว่า218ครับเทียบสูตรแล้วครับ มาจะมาที่318ครับต้องมาลุ้นกันครับจะมาหรือไม่ครับนี่คือข้อมูลแนวทาง เลขท้าย3ตัว2ตัวบนในชุดฟันธงนะครับงวดประจำวันที่1ตุลาคม2564ครับ ผมก็นำเลขเด่นลงคลิปให้กับสมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทางครับท่านสมาชิกท่านใดนะครับที่มีแนวทางการคิดการคำนวณได้เลขเด่นนำมาเทียบมาชนตรงกับที่ผมได้คิดคำนวณนะครับก็นำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับถ้า เนิ่นช้านานวันไปเข้าใกล้ๆวันเข้าสลากกินแบ่งรัฐบาลอาจจะหาซื้อยากซื้อลำบากครับงวดล่าสุดที่ตัวเลขที่ผมสรุปไว้นะครับใน93434มาเป็นเลขดังที่ชนกันนะครับแต่ผลการออก935ก็เป็นที่น่าเสียดายพลาดตัวเดียวครับในชุด35มีครับในงวดที่แล้วครับที่ในชุดฟันธงนี่คือในงวดของวันที่1ตุลาคมครับมาย้อนดูในชุดฟันธงงวดของวันที่16กันยายนก่อนนะครับ มาย้อนดูในงวดวันที่16กันยายนครับชุดฟันธงที่ผมสรุปชุดเด่นไปครับเลขเด่นนะครับนำมาเทียบมาชนกันสูตรเดิมนะครับสูตรเดิมหลักร้อย1 2 8 9ครับหลัก10 1 3 4 5 7 8 0ครับหลักหน่วยครับ2 4 5 6ครับนำชนเด่นกับเลขสูตรมาครบ3ตัวชุดเดียวกันครับ เน้นไปที่1กับ9ครับมาที่เลข9ครับหลัก10ครับชน2ตัว เด่น2ตัวครับ1กับ3ครับเข้าที่เลข3ครับหลักหน่วยครับ จาก4ตัวครับ2 4 5 6ครับผมเน้นไปที่เลข2เลข4เลข4ครับไม่มาที่เลข2เลข4ครับมาที่เลข5ครับมาที่เลข5ถ้าจับชุดในชุด2ตัวบน20ชุดนะครับจะได้35นะครับในกลุ่มครับ35นะครับในชุดในผมสรุปชุดฟันธงไว้นะครับในชุดฟันธงที่ผมสรุปจับคู่เด่นไว้ครับในชุดฟันธงผมเน้นไปที่934ครับ934ผลปรากฏเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย3ตัวบนในงวดวันที่16ออก935ครับเป็นที่น่าเสียดายครับในสูตรนี้ก็เช่นเดียวครับงวดของวันที่1ตุลาคมครับจากเลขสูตรที่คำนวณสูตรเดียวกันครับจะมาหรือไม่ครับนี่คือข้อมูลนะครับ จะเดินหรือไม่ครับก็ต้องมาลุ้นกันครับชุดเด่นเน้นฟันธงไปที่318ครับ รองไปที่218ครับเลขท้าย2ตัวบนฟันธงไปที่18ครับรองไปที่08ครับนี่คือข้อมูลแนวทางครับในชุดฟันธง3ตัว2ตัวบนงวดประจำวันที่1ตุลาคม2564ครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมก่อนตัดสินใจด้วยนะครับข้อมูลนี้เป็นแนวทางเลขสูตรที่คำนวณตามสถิติย้อนหลังเท่านั้นนะครับ จะมาตามสูตรเดิมอีกหรือไม่ต้องมาลุ้นกันในงวดวันที่1ตุลาคม2564ครับ ขอบคุณสมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางเลขเด่น2ตัว3ตัวบนในชุดฟันธงงวดประจำวันที่1ตุลาคม2564ลงคลิปให้กับสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิป ให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย3ตัว2ตัวบนของงวดประจำวันที่1 ตุลาคม 2564 เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ